สวัสดีครับเพชรรุ่งเรือง ส.จารุวรรณครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณอาทิตย์กว่าครับ
อืมเราซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายพอหลักบุญครับ
ออกมาซ้อมที่บอกบุญเนาะ
ครับ
มีมีใครอยู่นั่นเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ก็เยอะครับพวกปาฏิหาริย์พวก
กับ กับพวกพี่ๆน้องๆที่นั่นช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ปังตอ ยี่สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หกสิบห้า
มวยสไตล์ไหนครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เนี่ยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเนี่ยเพชรชลธาร
ครับ
เพิ่งเจอกันไปล่าสุด
ครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็แพ้ปลายๆครับ
พาไป ไปแพ้ไปไปวันนั้นต่อยเวทร้อย
ร้อยสามสองครับ
สามสองวันนี้ต่อยร้อยสามสี่เขาต่อยเราปอนด์หนึ่งนะร้อยสามสามร้อยสามสี่
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็มาวิ่งนิดหน่อยครับ
ก็ยืดเส้นยืดสายหน่อยนึงร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะคืนนะ
ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ไม่ค่อยเยอะครับวันนี้เพราะว่ามามาแทนทั้งคู่ครับ
อ๋อยกคู่มาจริงๆเรามีรายการอยู่ไหม
ครับ มียี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อยี่สิบเจ็ดเลยยกมาวันนี้ทั้งคู่เลยอืมก็เลยแบบปล่อยๆมาด้วย
ครับ ครับ
ต่อยมวยไทยเราหลักเป็นร้อยบวก
ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้แจ้งเกิดครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ
ครับผม